สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มี มีเรื่องสิมาเว้านะครับ มาเว้าว่าเป็นหยังเขาคือตั้งค่ามิได้นะครับ มีการแจ้งเตือนมาว่าเฮ้อไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าสตรีม แต่พอตั้งค่าแล้ว ไม่สามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ก็ไม่แม่นของผมดอกครับ พอดีเป็นของหมู่นะครับ พอดีเพิ่นส่งเรื่องมา ก็เลยเดี๋ยวสิอัดคลิปเฮ้อเนาะครับเนาะ เพราะว่าบางคนสิอาจจะมีฮู้ เฮาก็ต้องเตือนภัยไว้เนาะครับ ก่อนที่เจ้าสิได้ค่าการตั้งค่าในสตรีมกะห้ามเฮ็ดแบบนี้เด้อครับ เพราะว่ามันสิคำเตือนมาว่ามิสามารถตั้งได้นะครับ เกิดจากอิหยังบ่ครับ สิมาเล่าสู่กันฟังเนาะครับ เพราะว่าตั้งมิได้เกิดจาก อันนี้เพิ่นก็ไปหาสืบหาหลายครั้งนะครับว่าเป็นหยังมันคือตั้งมิได้ ก็สืบไปสืบมา ถามผู้รู้ ถามผู้รู้ทั้งหลายก็ตอบมิได้นะครับ เรื่องแบบนี้มันต้องเจอด้วยตัวเองนะครับ มันถึงจะตอบได้ แล้วทีนี้เพิ่นก็นั่งคิดเนาะครับว่ามันเป็นเพราะอิหยัง สรุปก็คือว่า เพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เนาะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนรูปใหม่ ตัวนี้ห้ามเลยนะครับ ข้อห้ามครับ ก่อนอ่าเฮาแจ้งการตั้งค่าไปแล้วเนี่ย ห้ามเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับระบบของเฮานะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการการอ่าเขาเรียกว่าการอิหยัง การนั้น การตรวจสอบเนาะ ตรวจสอบว่าเฮาอะมีตัวตนจริงบ่ เป็นอ่าคนใช้บัญชีนี้จริงบ่จั่งซี้นะครับ เขาจะเช็คในระบบก่อน ก่อนที่จะเฮ้อเครื่องมือมา เฮาก็ต้องต้องอย่าเฮ็ดนะครับ อย่าเปลี่ยนแปลงในขณะนั้น มิฉะนั้นมันสิแจ้งเตือนมาแนวนี้ครับ แล้วก็วิเขาก็บอกว่า วิธีแก้ก็ไม่มีหยังครับ ก็คือรอรอเวลา รอเวลา เพราะว่าเขาแจ้งเตือนมาว่า คุณต้องรอการอนุมัติภายใน สามสิบ วัน อ้าวเฮาก็ท่าไปนะครับ มันเสียเวลาครับ เมื่อเฮาฮู้แล้วก็อย่าเฮ็ดเด้อครับ ก็คือ ห้ามเปลี่ยนโปรไฟล์ ห้ามเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ อยู่ในโปรไฟล์เฮานะครับ ถ้างั้นเขาสิ เขาสิมีอนุมัติครับ เพราะว่าถือว่าเฮาไม่มีตัวตนนะครับ จั่งใดก็เฮอระวังเนาะครับ พ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้วครับ